ไททันเนี่ยจักรวาล MonsterVerse เนี่ยมันก็มีหลายตัวใช่ไหม แต่ก็มีบางตัวเนี่ยโผล่เป็นคอนเซปต์แต่ไม่ได้โผล่ในหนังจริงนะครับ มีหลายตัวเนี่ยถูกตัดออกไป โดยตัวแรกก็มีล็อกมุนทู ล็อกมุนทูเนี่ยถูกจินตนาการว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่มีขาหกขา และมีหนามแหลม วิ่งตามหลังและมีหนามขนาดใหญ่บนหาง ซึ่งบอกว่ามันสามารถแทง หรือทำให้ก็อดซิลล่าบาดเจ็บในการต่อสู้ได้ การออกแบบมันเนี่ยคล้ายกับตัวแองกิลัสนะครับ แม้ว่าจะได้รับการพิจารณาให้เป็นเหมือนไคจูคู่ปรับในหนังก็อด2014 แต่สุดท้ายก็โดนตัดออกไปและกลายเป็น MUTO นั่นเอง อีกตัวนึงก็คือเทโรแดกทิล ก็ตามชื่อมันนะครับ อิงตามสัตว์เลื้อยคลานบินขนาดใหญ่ ซึ่งเข้ากับสไตล์ไคจู แต่ก็ไม่ได้รับการพัฒนาต่อ เพราะว่าถูกแทนที่ด้วย MUTO เช่นกัน และตัวที่ 3 นี้โผล่ในตัวอย่างแรกๆ teaser แรกๆของ Godzilla 2014 นะครับ เป็นซากของสัตว์ประหลาดยักษ์ที่เหมือนจะเป็นไททันที่มีหลายขาเหมือนแมลงพวกแบบแหละ หนอนกิ้งกือตะขาบอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งเป็นคอนเซปต์แรกที่โผล่ใน teaser แต่ก็ไม่ได้ใช้ในหนังเช่นกัน ตอนแรกคนก็มโนว่ามันจะเป็นตัวหนอนของมอทราหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ก็ไม่แน่ว่าในอนาคตเนี่ย ด้วยความที่สเกลของ MonsterVerse มันใหญ่ขึ้นมี Hollow Earth ใช่ไหมมีไททันหลายตัวเนี่ยไม่แน่อนาคตเนี่ย ก็อาจจะเอาพวกตัวนี้เนี่ยกลับมาอีกครั้งก็เป็นได้นะครับ